เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Ark Survival นะครับใน map ทะเลทรายนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้ครับได้เวลาแล้วที่เราจะพากองทัพอีแร้งนะครับไปตีกับบอสแมนติคอร์มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าโอกาสชนะแค่ 5% เท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าอีแร้งนี่มันโดนทีเดียวก็น่าจะสลบแล้วมั้ง ค่าสลบนี่ขึ้นเยอะแบบสุดๆเลยนะครับ ผมก็เลยต้องพามังกรนะครับกับนกธรรมดาไปด้วยกันพลาด รับรองว่าวันนี้นะครับแร้งเราตายหมดแน่นอน <laughs> พูดไม่ได้เข้าข้างตัวเองเลย โอเค เดี๋ยวใส่ของแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไม่ลองไม่รู้ครับผม แต่มันจะเข้าไปได้หมดหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีเยอะเกินไปเนี่ย ผมว่าไม่แน่บางตัวอาจจะเข้าไม่ได้ก็ได้ครับ เรามาลุ้นดูกันว่าเราจะเข้าไปได้กี่ตัวนะครับผมวันนี้ ตอนนี้มิติก็กำลังจะเปิดแล้วนะครับ อีกไม่ช้าครับผม โอเคมาแล้ว มีตัวอะไรมาบ้างหรือเปล่า โอ้โห มีแต่อีแรงมา มังกรไม่ได้มาเลย เตรียมตัวลุย ลุยเลยลุยเลยลุยเลย สั่งลุยก็ไม่ได้เดี๋ยว ไม่ตรงไม่ตรงเอาใหม่เอาใหม่เออลุยเลยลุยเลย จัดการจัดการ ฆ่ามันฆ่ามัน ทำไมไม่มีใครไปลุยเลยวะเนี่ย เดี๋ยวลุยเองก็ได้ เฮ้ยทำไมแรงบางตัวก็มาอยู่ตรงนี้ครับ ไม่แน่ใจครับผม นกมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นนกเลยว่ะ เหมือนจะไม่มีนกเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้แรงเราจะเข้าไปลุยเลยครับ2ตัวครับผม เดี๋ยวต้องรอทีมงานด้านบนก่อน ทีมงานด้านบนน่าจะทรงพลังมากกว่า พวกเราพร้อมไหม พร้อมแล้วก็ตามพี่มา โอเค ตามมาเลย เร็ว กำลังรีบเร็ว รีบตามมาหน่อย ผมว่าโอกาสรอดนี่ 0% แล้วครับตอนนี้ เนื่องจากว่านกเหยี่ยวเราไม่ได้ตามมาไง แรงสลบไป1ตัวแล้วครับผม แมนติคอร์อยู่ด้านบนเลย พวกเราเตรียมตัว เตรียมตัวลุยได้มันลงมาแล้วเร็ว จัดการจัดการ ลุยลุยลุย ตอนนี้สั่งลุยเลยครับ แต่ยังไม่มีใครเข้าไปลุยครับผม ลังปอดแหกอยู่แน่นอน ปอดแหกอยู่หรือเปล่า ลุยมันลุยมัน อย่าปล่อยให้มันโจมตีเราฝ่ายเดียว ชิบหายสลบหมดแล้ว โอ้ จัดการดิจัดการดิ มันมัวแต่มาบินตามผมนะครับ ไม่ยอมไปตามแมนติคอร์ ผมดูแล้วแรงเรานี่สลบเกือบหมดแล้วนะครับตอนนี้ ไม่น่าจะรอดแน่นอน เราต้องยิงช่วยแล้วครับ จัดลูกดอกไฟไป เต็มเต็มกลางหลัง ยิงต่อกระหน่ำไป โดนอยู่ครับผม อย่าหนีอย่าหนี ได้จริงอย่าหนีสิวะ แรงเรานี่สลบหมดแล้วเหรอวะเนี่ย หรือยังไง ยังไม่สลบแต่ทำไมไม่สู้ไม่รู้ครับผม ยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ย แรงไม่กล้าสู้แมนติคอร์ว่ะ งานงอกงานงอก ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไงดีครับ สรุปเลยก็คือว่าแรงมันไม่สู้ โอเค ตอนนี้แรงสู้แล้วนะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เราคอย support อยู่ระยะไกลแล้วกัน ผมว่าตายแน่นอนชัวร์ๆบอกลาโลกกันได้เลยอีแรง รวมถึงตัวเราด้วย ตัวเราก็ไม่น่าจะรอด ถ้าเวลาหมดนี่เราก็ตายเหมือนกันนะครับ โอ้โหขึ้นไปถ้าสูงแรงหล่นลงมา2ตัว3ตัวโอ้โห หล่นลงมาแบบเพียบ ค้างด้านบนนู้นก็มี นกไม่ได้มาแบบนี้นี่สู้ยากครับ เดี๋ยวรอให้แมนติคอร์ลงมาจอดก่อนดีกว่า แมนติคอร์ไม่ค่อยลงมาด้วยดิ ปกติมันจะต้องลงมาด้านล่างบ้างนะครับเพื่อให้เราโจมตีมันได้ เฮ้ยเหมือนมันจะติดโอ้โหไม่โดนว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มุมนี้ได้ไหมโดนอยู่โดนอยู่ จังหวะนี้แหละจัดการมาเลยเร็ว จัดการมันนั่นแหละได้อยู่ ได้อยู่จัดไปสู้ตาย อย่างนี้อย่างนี้ แม่งโคตรโหดเลย เวลามันเข้ามาในสนามประลองนี่มันเป็นตัวที่โหดเลยนะครับ แต่อยู่ด้านนอกนี่ค่อนข้างจะกากนิดนึง ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรนอนนอนนอนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโลโลโลกันก่อนมา กันต่อโอ้โห กัน3ชั้น กูว่ากูตายชัวร์อุ้ยแรงเราฆ่าเดดบอลไป1ตัวเจ้าเจ้า มันยังเข้ามาอยู่มันยังเข้ามาอยู่มันมาแล้วกัน ฟันแม่งเลยเดดบอลเหรอเดดบอลเหรอฟันฟันมาเอาให้ตายเอาให้ตายไปข้างนึง มาดิวะฟันแหลกตาย โดนแรงเราด้วยโดนเราด้วยครับตายเลยครับผม ผมว่าเดดบอมด้านในนี่รู้สึกว่ามันจะกากกว่าด้านนอกนะครับ ด้านนอกมีเลือดมากกว่า แต่ว่าตอนนี้สู้ยากแล้วเพราะว่าเกาะผมแตกหมดแล้วนะครับ เลือดก็เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วเนี่ย ตายชัวร์ๆเลยแน่นอน ลงมาลงมา แม่งไม่ยอมลงมาด้วยดิ โอ้โหจะยิงมันยังไงวะเนี่ย ไม่ยอมลงด้านล่าง ดูเหมือนว่ามันไม่มีเลือดออกเลยนะครับสักนิดนึงก็ไม่มีครับผม นิ่งมาก แรงเรากัดมันโดนหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย แต่ผมว่าน่าจะกัดไม่โดนแน่นอน ลงมาลงมาลงมานี่ดิ ไม่ยอมลงมาลงมาหรือยัง เหมือนจะเห็นแวบๆนี่อะไรนี่อะไรจัดไปก่อนเฮ้ยนอนอุ้ยตีแรงตีแม่งโคตรแรง นอนบ้าบออะไรวะเนี่ยตีแรงสุดๆเลย อีแรงจัดการมาเร็วมันมาลุมพี่แล้วเร็ว เตรียมโล่ไปก่อนเตรียมโล่ไปก่อน กระโดดกันก่อนโอเคกันแล้วก็โกยเฮ้ยติดอะไรกันกันแล้วก็โกย ไม่น่าเอาตัวเองมาตายนี่เลยโอ้โห พี่น้องครับ พระอะไรก็ช่วยไม่ได้ ไม่มีใครช่วยเราได้แม้แต่พระยังเอาตัวไม่รอดเลยถ้าเข้ามา ยิงไปยิงไปสู้ตาย ถึงจะตายก็ต้องตายแบบสมศักดิ์ศรีเร็ว สู้มันสู้มัน ไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงแบบสบายๆนะครับ บินอยู่ตลอดเวลาแล้วก็บินไวแบบสุดๆด้วย ยิงไปยิงไป ด้านหลังไม่มีใครปลอดภัยอยู่ เดี๋ยวต้องรอให้อีแรงนะครับชุดแรกตื่นก่อนตอนนี้ลูกดอกไฟนี่หมดแล้วนะครับ ความหวังที่จะรอดชีวิต มันยิ่งกว่า 0% ได้อีก 0% นี่ยังไม่พอ น่าจะประมาณ 0.00% <laughs> ไม่รอดแน่นอน นับเวลาถอยหลังสู่ความตายกันได้เลยครับ ชัวร์ๆก่อนจะตายแม่งขอฆ่าหนอนด้วยตัวเองสักตัวหนึ่งได้ไหมมึงเข้ามาเลยฟันฟัน สู้ตายสู้ตายมาดิวะ ฟันไป ฟันไปมาฟันฟัน เอาให้มันตาย ตายตายหมด เอาละครับเมื่อกี้เราก็ได้เห็นความพ่ายแพ้แบบราบคาบครับของอีแรงของเราไปแล้วนะครับทีนี้ผมก็ได้ทำการโหลด save มาใหม่เลยครับเมื่อกี้ก็เป็นแค่การทดสอบดูเฉยๆว่าเราจะสามารถสู้กับแมนติคอร์ได้หรือเปล่านะครับสรุปเลยก็คือว่าแรงไม่สามารถที่จะสู้กับแมนติคอร์ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่โกงนะกรณีเราไม่โกงนะครับไม่มีทางเลย impossible นะครับผมโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการทาสีโกเลมให้เป็น the Hulk นะครับผมเนื่องจากว่ามีน้องๆร้องขอกันเข้ามาเดี๋ยวจัดให้เลยครับ ลำดับแรกก็จะทำการหลอมสีก่อนดีกว่าตอนนี้ต้องการเบอร์รี่สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ จัมโบ้อยู่ไหนเอ่ย จัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้หายโอเคจัมโบ้อยู่นี่นะครับ เอาสีแดงมาแล้วก็มีสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียว สีเขียวมันใช้สีอะไรเอามาให้หมดเลยดีกว่าผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าอะไรหลอมเป็นอะไร เก็บมาหมดเลยเลยกันใส่สีแดงกับสีน้ำเงินไปก่อนแดงน้ำเงินนี่น่าจะเป็นสีม่วงโอเคจุดเตาเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวลวกตีน <laughs> โอ้โหลวกตีนไปนิดนึงไม่เป็นไรได้อยู่ตอนนี้ได้สีม่วงมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็เติมน้ำต่อเลย สีอะไรจะหลอมเป็นสีเขียวได้เนี่ย น่าจะเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเอาสีแดงออกก่อนแล้วกันแล้วก็ใส่สีเหลืองเข้าไปดูแล้วก็ใส่น้ำ จะได้สีเขียวหรือเปล่า ผมว่าน่าจะได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับได้สีเขียวครับผมเรียบร้อยทีนี้ก็มาทาสีให้กับโกเลมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการทาสีเขียวก่อนเลยนะครับ พร้อมหรือยังโกเลมของเราโอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากๆเกินหน้าจอเลยทีเดียว เดี๋ยวล่างมันลงมาก่อนนะครับแล้วก็หมุนครับผม โอเค เริ่มระบายสีกันเลย รู้สึกว่าสีเขียวจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะเนี่ย ไม่เป็นไรเอาไปก่อนนะครับ โอ้โหหมดไวมาก ผมว่าสีไม่พอแน่นอนสีเขียวใช้แบบโคตรเยอะเลยเนี่ย เอาแขนฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครับ ผมทาไม่นานหรอกก็เดียวก็เสร็จ แต่ว่าสีหมดไวเหลือเกินเดี๋ยวหลอมสีเพิ่มดีกว่า สีไม่พอแน่นอนครับ สีเขียวใช้โคตรเยอะ ใส่น้ำไปก่อน โอเค เอาถุงน้ำมาเพิ่ม ใส่กันรัวๆไปเลย มันจะได้หลอมกันแบบเยอะๆหน่อย แล้วก็เติมน้ำเข้าไป โอเค เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับ สักพักหนึ่งน่าจะเสร็จ ทาต่อเลย ทีนี้ทาด้านข้างกันบ้างดีกว่า เก็บรายละเอียดที่มือด้านข้างก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปที่ช่วงแขนเลย วันนี้ผมจะทำการทาแบบให้สวยที่สุด จริงๆ ถ้ามีโกเลม2ตัวนี่อีกตัวหนึ่งนี่ผมจะทาเป็นไอรอนแมนนะครับ มีคนขอให้ทาเป็นไอรอนแมนด้วย มันเป็นไอรอนแมนในร่างของเกาะอะไรสักอย่างที่เกาะใหญ่ๆอ่ะ แต่ผมไปดูมาแล้วครับ เท่ดี เดี๋ยวจัดให้แน่นอน เดี๋ยวต้องจับตัวที่2ก่อน ตอนนี้เอาแค่ตัวแรกก่อนแล้วกัน ทีนี้ก็มาทาแขนด้านนี้กันต่อเลยครับผม เก็บรายละเอียดให้ทั่ว ทาไปทาไป สีเราตอนนี้ก็กำลังจะหมดแล้วนะครับ อีกนิดเดียวจะหมดแล้วเนี่ย โอเค รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มจะดูดีขึ้นมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีช่วงตานะครับ กับตามข้อมือ แล้วก็ช่วงท้องนิดหน่อย ที่จะต้องแก้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆแก้กันไป ยังไงถ้ามันเสร็จก็ต้องสวยงามอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเติมช่วงนี้ก่อนดีกว่า โอเค แล้วก็ตาช่วงนี้ด้วย แล้วก็ตรงท้องตรงนี้นะครับ เก็บรายละเอียดให้หมด ยังไงก็ต้องทาออกมาแบบสมบูรณ์ที่สุด เท่าที่จะทำได้กันเลย ด้านหลังตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม อีกนิดเดียวครับ ทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นช่วงเท้านะครับผม ช่วงเท้าเดี๋ยวเราเว้นไว้ส่วนหนึ่งที่เป็นกางเกงนะครับ จุดที่เป็นกางเกงนี่ผมว่าอาจจะยากนิดนึง ผมกลัวว่ามันจะไปติดตามแขนมากกว่าไม่ใช่อะไรหรอก หมุนตัวก่อน ทาไป ทาให้ทั่ว โอเค จากจุดตรงนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้ลำดับต่อไปก็ทาสีให้กับกางเกงกันเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว ไม่ยากแล้วครับทีนี้ สบายๆครับผม แต่ว่ามือต้องนิ่งๆนิดนึง มันจะได้ไม่ต้องมาแก้กันอยู่นะครับ หมุนตัวก่อน หมุนตัวก่อน โอเค จากจุดตรงนี้ก็ลากลงมาด้านล่างเลยครับ ทาลงไป ทาลงไป สีม่วงนี่อาจจะมองยากนิดนึง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวกำลังจะเสร็จ ไอ้ช่วงนี้น่าจะยากสุด เพราะว่ามันติดกับช่วงมือพอดีเลยครับ ต้องระวังนิดนึง ได้ไหมได้ไหมได้อยู่ โอเค หมุนตัวมา หมุนตัวมา เก็บรายละเอียดช่วงนี้นิดนึง เรียบร้อย ผมรู้สึกว่าด้านซ้ายโอเคเลยครับ ที่เหลือก็เป็นด้านขวานี่แหละที่ทายากอยู่ เดี๋ยวค่อยๆทาก็แล้วกัน หมุนตัวก่อน หมุนตัวก่อน เก็บตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้นิดนึง โอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้กางเกงนะครับ กับโกเลมก็กลายเป็น The Hulk เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ เรียกได้ว่าออกมาผลงานค่อนข้างจะโอเคนะครับ อยู่ในเกมสวยเลยนะครับผม เจ๋งเจ๋งใช้ได้ ทีนี้ก็ได้เวลานะครับ พาโกเลมของเราไปเก็บเลเวลให้ตัน แล้วก็จัดศึกมันๆท้ายคลิปให้กับโกเลมกันดีกว่า เพราะว่าในเซิร์ฟหลักผมก็ไม่ได้จัดสักทีนะครับ มัวแต่ไปทำนู่นทำนี่อยู่ก็เสียเวลากันพอสมควรเลยครับ มีตำหนิที่ช่วงหลังนิดนึงนี่ เดี๋ยวเราต้องแก้นะครับช่วงหลังนิดนึงตอนนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือเวลาดูในตัวจริงแล้วไม่สวยนะครับ แต่ว่าดูในรูปก็โอเค แก้ก่อนแก้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ต้อง perfect ช่วงบนตรงนี้แหละ แก้นิดนึง ประมาณนี้แหละครับ ไม่น่ายากเท่าไหร่ จุดตรงนี้ต่อเลย มันจะมีแบบ งอกหินไงเราต้องเก็บรายละเอียดให้ดี โอเคมันจะได้แบบดูสวยงามนะครับเรียบร้อยครับผมเอาละครับทีนี้ก็ได้เวลามาเก็บเลเวลกันต่อแล้วครับส่วนรายละเอียดก็แก้ได้แค่นี้ครับผม คิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ มันค่อนข้างจะระบายยากนิดนึงครับก็เลยเอาแค่นี้ดีกว่าผมเหนื่อยแล้ว <laughs> ขี้เกียจมาแบบปั้มระบายอยู่ครับเสียเวลา ตอนนี้ก็เดินหน้าเก็บเลเวลกันอย่างเดียวเลยเราจะฆ่าให้หมดทุกตัวเลยครับแต่ว่าตัวที่ให้ค่าประสบการณ์ดีก็น่าจะเป็นพวกมังกรเป็นหลักนะครับผมตะขาบนี่เจอหินหน่อยน้อง จัดก้อนหินไปกระจุยครับตาย3ศพโอ้โหสะใจ ไปด้านนู้นดีกว่าเดี๋ยวเราไปฆ่ามังกรกันดีกว่าไอ้พวกนี้ก็กากาเกินไปครับไม่เหมาะกับเราครับผม วันนี้เรามาแบบสายโหด The Hulk กันเลยทีเดียว ผมว่าเวลาทาสีเป็น The Hulk นี่มันดูแบบสดใสดีอะ สีเขียวนี่ค่อนข้างจะสดกันมากเลยนะครับตอนนี้ เจอท่าเหวี่ยงไปก่อนแมงปองกระจุยไปเอาละครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่รังมังกรแล้วครับรู้สึกว่าจะมีมังกรไฟอยู่ใกล้ๆหนึ่งตัวนะครับเราน่าจะมีโอกาสที่จะโจมตีมันได้ครับผม เดี๋ยวตามล่ามันก่อน เข้ามาทางนี้เพื่อนเจอหินไปเจอหินไปเคลี้ยงไปก่อนโดนหรือเปล่าไม่รู้โอ้โห เฉียวไปนิดเดียวเฮ้ยมีหลายตัวเลยนี่ได้ไอตัวนั้นอยู่นิ่งนะครับจัดไปจัดหินไปโดนเปล่าอุ้ยเกือบโดนโอ้โหเฉียวไปนิดเดียวเอง เราก็ลุ้นว่าจะโดนหรือเปล่าไม่โดนนะครับนิดเดียวครับผมปลาใหม่ปลาใหม่ด้านบนสูงๆนั่นอะไรเนี่ยเอาฟ้าหรือเปล่าไม่รู้ครับเข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยปาไปปาไปรัวๆจะปาจนกว่าจะโดนโดนไหมโดนไหมเฉียวอยู่สูงเกินไปครับปาไม่ถึงครับผม แล้วมันก็ไม่ยอมลงมาตีเราด้วยเนี่ย สรุปเลยก็คือโจมตีไม่โดนไม่เป็นไร เดี๋ยวระหว่างทางก็เก็บเลเวลกับไอ้พวกตั๊กแตนพวกนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าจะให้ตีมังกรอย่างเดียวนี่ก็เป็นเรื่องยากพอสมควรเลยนะครับมังกรมันบินไงแต่เราบินไม่ได้ครับผม ค่อยว่ากันดีกว่า ตรงนี้อะไรเนี่ยแมงป่องเพียบทุบไปหนึ่งทีตาย3ศพมีแรงด้วยอีแรงเลเวล100กว่าเลย เดี๋ยวลองวิ่งเลาะหินทางด้านนี้ไปดีกว่า ผมว่าถ้าเราไปเก็บเลเวลกับโกเลมก็น่าจะโอเคนะ เดี๋ยววิ่งหาโกเลมกันดีกว่าครับผม โกเลมไม่น่าจะหายากเท่าไหร่ ระหว่างทางนี่ตัวไหนขวางก็ตีให้หมดกระจุยไป พาราเซอร์ต่อเลย ทุบไปหนึ่งทีตายโอเค เก็บเลเวลแบบนี้ก็โอเคเดินหน้าลุยกันต่อเลย ลงทางนี้บ้างขี้เกียจไปตีมังกรละตีไม่ถึง ปล่อยมันไปแล้วกัน อะไรที่เราเอื้อมไม่ถึงก็อย่าไปไขว่คว้ามันจัดไปมาตามพาราเซอร์ต่อเลย วันนี้ไม่มีโกเลมเลยเหรอเวลาพาโกเลมมาก็ไม่ค่อยเจอโกเลมเฮ้ยก้อนนี้โกเลมหรือเปล่าเนี่ยสีคล้ายๆโกเลม ไม่ใช่ครับผม อันนี้ใช่ไหม อันนี้คล้ายๆแต่ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นเขาหา golem เรื่อยๆดีกว่า golem นี่มันชอบซ่อนอยู่ตามภูเขาอะเยอะมาก บางทีเดินมาเก็บแบบพวกเหล็กพวกหินอะไรพวกนี้เพลินๆนี่โผล่มาแบบเซอร์ไพรส์ตลอดอะไรขวางโอเคเจอพอดีเลย เมื่อกี้ตอนแรกก็ไม่ยอมออกมาผมก็ว่าอะไรขวางอยู่ แต่มันไม่มีก้อนหินเลยนะครับโดน golem เราทุบนี่ทำไมตายไวโอ้โห golem ตีกับ golem นี่แป๊บเดียวตายเลยเหรอขนาด damage เราแค่พันกว่าๆเองนะครับที่เรา test กับ dummy ตอนที่ผมไป test กับตัวอื่นนะครับ damage เป็นหมื่นนี่ตี golem โคตรนานอะ แต่ว่า golem ของเรานี่ตี golem แบบสบายๆนี่ครับแป๊บเดียวตาย รอบนี้ก็เพิ่ม damage ไปเลยดีกว่า damage ของผมก็แค่ 4,448 นะครับ ตีไม่กี่ทีเองผมว่าไม่เกิน 6 ทีอะ โอเคลุยกันต่อ เวลาบินนี่ต้องกระโดดลงก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเสียเลือดเยอะ เพราะว่าเวลาเรากระโดดลงมาเราก็ไม่เสียเลือดเราจะยืนอยู่บนหลังมันพอดี ลุยกันต่อเลยทีนี้เปลี่ยนมาทางด้านนี้กันบ้าง จริงๆแล้วเวลกับ golem นี่ก็ไวใช้ได้นะเนี่ย เดี๋ยวพวกของพวกนี้ผมว่าเราทิ้งไปหมดเลยดีกว่าเพราะว่าหลักๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเก็บเป็นพวกหอกกับพวกดาบมาก่อนนะครับ แล้วก็มีเคียวมีกรงเล็บนี่ออกมาก่อน ลูกดอกยาสลบหอกเหล็ก โพลิเมอร์นี่ก็สำคัญนะครับเก็บมาก่อนดีกว่า โอเคแล้วก็มีชิตินนี่ครับผม นอกนั้นก็ทิ้งไปเลยด้วยกัน ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วลุยกันต่อเลย เราจะได้วิ่งกันแบบไวๆหน่อย แต่ผมว่าถ้าเราตีพวกนี้เราน่าจะเก็บเลเวลกัน3วัน3คืนนี่ก็ยังไม่ตันนะเนี่ยก็สำหรับเซิร์ฟทะเลทรายนะครับในเร็วๆนี้ก็จะทำการเพิ่ม mod เข้ามานะครับรู้สึกว่าตอนนี้ mod เริ่มจะเสถียรแล้วนะครับผม มันจะได้มีไดโนเสาร์ตัวแปลกๆเพิ่มเข้ามาบ้างเพราะว่าไดโนเสาร์มันน้อยเกินไปไง เล่นช่วงแรกๆมันก็สนุกอยู่พอหลังๆไดโนเสาร์เริ่มไม่มีผมก็เริ่มจะเบื่อแล้วโอเค เก็บเลเวลก็ไม่ยอมตันง่ายเนี่ยพาราเซอร์ด้านหน้าจัดไปหนึ่งทีตัวไกลๆก็ เจอหินไปโดนอยู่2ศพกระจุย ไอตัวหนามนี่รอดมาได้ยังไงจัดไปอีกหนึ่งที วิ่งกันยาวๆเทเลเบิร์ดกระจุยไป เพิ่ม speed ไปอีก speed ตอนนี้อยู่ที่602แล้วนะครับ ลุยต่อลุยต่อด้านหน้านี้กองทัพหมาป่าใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ตายสี่ โอ้ยตัวอะไรลอยขึ้นไปเลยอันนี้โดนเราต่อยหรือเปล่าเนี่ย ลอยโคตรสูงเลยครับน่าจะโดนเราแหละโอเคครับคิดว่าตอนนี้เราน่าจะเก็บเลเวลกันมาได้พอสมควรแล้วครับคิดว่ายังไงก็ไม่ตันแน่นอนเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับ golem ปะทะกับหนอนยักษ์นะครับหนอนยักษ์เลเวล100จำนวน10ตัวนะครับผมมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าโอ้ยตีโคตรแรงมากแต่เราก็สู้ได้ครับ ทุบไปเข้ามาเลยเข้ามาเหลือกี่ตัว จัดหินไปหนึ่งลูก น่าจะโดนอยู่มั้งกระจุยไปเหลือกี่ศพเข้ามาเลยเข้ามาเลยยังไม่หมดนะครับผมด้านหลังหนึ่งตัวเหวี่ยงหมัดเข้าให้โดนแรงไปด้วย อีกหนึ่งดอกเจอหินไปกระจุยครับ เอาละครับผมแมตช์ถัดไปครับอัลฟาหนอนยักษ์เลเวล100นะครับจำนวน2ตัวนะครับผมมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าครับจัดไปอุ้ยตีโคตรแรงเลย อะไรจะแรงขนาดนี้ เราน่าจะตายก่อนแน่นอนเลยครับชัวร์ๆเลยครับผมแน่นอนแน่นอนเราตายก่อนแน่นอนจัดไปสู้ตายสู้ตายเร็วนิดเดียวอุ้ยหวุดหวิดครับผม รอดมาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหเป็นการสู้ที่แบบหวุดหวิดมากเลือดเหลือ500กว่า จากเท่าไหร่เนี่ยจาก 9,000 นะครับเหลือ 500 ค่าประสบการณ์เราเป็นไงบ้างเอ่ย เลเวลเราตอนนี้ตันเลยนะครับค่ายหนอนยักษ์ตัวเมื่อกี้ไป โคตรโหดเลยทีนี้เพิ่มเลือดไปให้สุดเลยครับ เลือดสัก 50,000 แล้วกันที่เหลือ damage นะครับผม เดี๋ยวจะได้ไปลุยกันแมตช์สุดท้ายที่แบบโหดๆหน่อย โอเคตอนนี้เลเวลตันนะครับมีเลือดอยู่ที่ 51,778 นะครับ damage อยู่ที่ 7,185 เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับลิงบอสปะทะกับ Golem นะครับมาดูกันว่า Golem เราจะไหวหรือเปล่าทุบไปมาเข้ามาเลยแลกกันได้จัดไปมา อย่าหันตูดให้พี่ ไม่ต้องหันตูดมาทุบไป ทุบไป ไอพวกลูกสมุนนี่ลงมานี่จัดแรงครับจัดไป ปาหินใส่อย่างเดียวปาหินใส่อย่างเดียว ดูเหมือนว่าลิงบอสมันจะไม่ตีเราเลยครับมันตีไปแค่ 2-3 ทีแล้วก็เดินหนีเลยครับผมจัดไป หรือว่าเป็นเพราะว่ามันไม่ชินนะไม่ชินหรือเปล่าเดี๋ยวลองลงท้ามันดูดิเข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนพอลงจอดก็มีการแบบว่าหันมามองนิดนึงครับผม อ๋อต้องลงก่อนนะครับถึงมันจะสู้ครับ โอเคได้ เดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอขึ้นขี่ก่อนอุ้ยยังไม่ได้ขี่เลยโอเคขี่ได้แล้วครับ เมื่อกี้โดนตีไปตอนเราไม่ได้ขี่นี่เสียเลือดมาเยอะเลยนะครับผม ทีนี้ก็แลกกันได้เลยแลกกันได้เลย น่าจะไหวอยู่มั้ง เลือดเราตอนนี้ก็เกือบครึ่งแล้วนะครับโอเค มันเริ่มจะสู้แบบนี้ค่อยมันหน่อยหันมาสู้หันมาสู้เร็ว มันเลือดออกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับลิงบอสกระจุยไปผมว่าถ้ามันสู้จริงๆก็น่าจะพอสูสีนะครับเพราะเมื่อกี้มันตีเราไปไม่กี่ทีก็เสียเลือดมาเยอะใช้ได้นะครับผม แต่ก็น่าจะชนะมันได้ไม่ยากเท่าไหร่หรอกเพราะว่า damage เราก็โจมตีมันแรงใช้ได้นะครับโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ